สวัสดีครับอยู่กับ Music Me กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพีจะมารีวิวกีตาร์ตัวใหม่ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ หน้าตาดีไซน์ล้ำมากๆ และเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นกีตาร์มาจากแบรนด์ Natasha ครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักแบรนด์ Natasha กันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบรนด์ Natasha เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งปี สองพันสิบหก นี้เองนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะ แต่ความโดดเด่นของ Natasha เนี่ยเขาทำผลงานออกมาได้อย่างดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ต่างๆที่เราเคยได้เห็นพวก Silent ที่จะมีทั้งกีตาร์และเบสด้วย แล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับตัวกีตาร์ที่ชื่อว่า Asteroid ซึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัวเนาะ ด้วยตัวกีตาร์ของเขาเนี่ยที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัว เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาด้วยว่าเป็นคาร์บอนคอมโพสิตซึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่รวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียวแล้วนะครับ การสร้างเสียงที่มหัศจรรย์จริงๆนะฮะ ผมว่าเอาจริงๆแล้วคือถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำให้เสียงค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ตัวดีไซน์ต่างๆที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วมันมีความแบบมินิมอลมากเลยนะ ผมว่ามันก็ล้ำเหมือนกัน ตรงคอก็จะเป็นคอชิ้นเดียวกันเลยนะ กับตัว body แล้วก็ทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ ที่เขามาทำตัวกีตาร์ของเขานะ และสิ่งที่ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วมันทำให้กีตาร์เนี่ยดูมีความสดใสมากขึ้น ก็คือไอตัว inlay ของเขานะครับ inlay ของเขาเนี่ยจะทำเป็นเหมือนระบบสุริยะ ผมว่ามันเป็นกิมมิคที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สมชื่อกับ Asteroid เนาะ มันมีความแบบล้ำๆอวกาศนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกีตาร์โปร่งที่น่าเล่นมากๆนะครับ เรามาดูตรงหัวกัน ตรงหัวเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ลูกบิดทั้งหลายเป็นสีดำ เขาก็จะมีโลโก้ใช่ไหม ซึ่งโลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปตัว N ตัว N เนี่ยมันจะเป็น N และก็มีใบไม้อยู่ข้างบนนะครับ ด้วยหลักแนวคิดที่เขาคิดว่าตัวใบไม้เนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ เหมือนต้นไม้ทุกต้นที่งอกขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆ เอาจริงๆ ด้วยความเป็นกีตาร์โปร่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น body ตัว fingerboard ตัวหัวเองนะครับต่างๆ ก็เป็นกีตาร์อันนึงที่โอเค รายละเอียดไม่ได้เยอะมาก แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมาพร้อมกับเสียงที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะด้วยคาร์บอนคอมโพสิตของเขาเองที่เขาบอกว่า ตัวคาร์บอนของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เบาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เนื้อคาร์บอนของเขาเนี่ยจะมีรูอากาศที่มากขึ้น เพื่อในการทำให้เสียงมันมีความกังวานมากขึ้นนะครับ อืม น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมฟังเสียงตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าเสียงทั้งตีคอร์ด การเกาโซโล่ การ picking ต่างๆ เป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ ได้ฟังเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะแก่ผู้เริ่มต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบาทนทานต่อสภาพอากาศทุกอุณหภูมิได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวแค่ไหนนะครับ ก็ไปถึง <laughs> นะฮะ และก็ตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้กีตาร์เพื่อฝึกเล่น และก็พกพาไปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว และรุ่นนี้เองนะครับยังมาพร้อมกับกระเป๋า Gig Bag ที่เราสามารถพกพาไปที่ไหนอย่างง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกระเป๋ากัน กระเป๋าของเขานะครับ โอ้โห สวยงามมากๆ ตรงข้างหน้ามีโลโก้ตัว N ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้นาตาชาแน่นอน แล้วก็ตัวที่จับก็จะเป็นแบบบุหนา มีสายสะพายหลังให้ด้วย เป็นกระเป๋าที่มีความหนาพอสมควรนะ ผมคิดว่าอันนี้เราพกพาไปไหนก็ได้นะครับ กันกระแทก กันน้ำได้อีกด้วย และกระเป๋าของเขาเนี่ยไม่เทอะทะด้วยนะ ผมบอกเลยว่า feeling ดีจริงๆ เวลาพกไปไหนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวกีตาร์ Natasha Asteroid ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท music me shop ดอท คอม หรือรายละเอียดที่ขึ้นข้างนี้ได้เลยนะครับ หากชื่นชอบในตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และฝากติดตามพวกเรา Music Me กันด้วยนะครับ ไว้ครั้งหน้ามีตัวไหนเท่ๆ ล้ำๆ แบบนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกครั้งนะครับ และสำหรับวันนี้ผมพี Music Me ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ